วิโรจน์ก้าวไกล วิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม เลือกตั้งสก เลือกพรรคก้าวไกล
เอาละครับ วันนี้ผมถือโอกาสใช้เวลาสั้นๆนะครับสัก10 นาทีนะครับ เพื่อสะท้อนปัญหาความไม่เป็นธรรมของเมืองอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็สะท้อนถึงสิทธิ์ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่คนกรุงเทพถูกริดรอนโดยที่เราไม่เคยรู้ตัว หรืออาจจะรู้ตัว แต่เราไม่เคยสะท้อนถึงปัญหานี้มาก่อน ผมคิดว่าหลายคนนะครับคงมีประสบการณ์ในการทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบ้าง ถ้าเราอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่ดี เราจะมีอะไรบ้างครับ นิคมอุตสาหกรรมมีแต่โรงงานไหม ไม่มีจริงมา ถูกไหมครับ โรงงานต่างๆที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมมีอะไรบ้างครับ เราจะเห็นว่าทุกที่จะมีที่พัก ซึ่งพนักงานสามารถเช่าอยู่ในราคาถูกได้ถูกไหมหรือค่าเช่าที่พักก็จ่ายไหวใช่ไหม โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็จะมีโรงอาหารใช่ไหมที่พนักงานทุกคนสามารถซื้ออาหารรับประทานได้ในราคาไม่แพงใช่ไหม ยังไงอีกฮะ โรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่ง นะครับ บางครั้งนิคมอุตสาหกรรมก็มีศูนย์เด็กเล็กเอาไว้คอยดูแลลูกๆของพนักงานที่ต้องทำงานในโรงงานใช่ไหม ยังครับ ในนิคมอุตสาหกรรมหลายที่ที่บริหารจัดการดีๆก็มีการจัดสรรพื้นที่สาธารณะให้ทำตลาดนัดใช่ไหม มีสวนสาธารณะเอาไว้ให้เราพักผ่อนหย่อนใจใช่ไหม มี fitness center ให้เราได้ออกกำลังกายใช่ไหม เรารู้สึกไหมครับว่าชีวิตในนิคมอุตสาหกรรมที่ดีแห่งหนึ่งเนี่ย เราประหยัดมากๆเลย และเรามีเงินเหลือ และหลายครั้งที่เราหยุดงานนะครับ จากวันหยุดเราก็สามารถไปกับเพื่อนๆ ไปเที่ยวห้าง หรือเที่ยวในที่ที่เราอยากไปได้ เพราะเรามีกำลังจ่ายเรามีกำลังซื้อใช่ไหม ทำไมนิคมอุตสาหกรรมทำได้ฮะ แล้วเรากลับมาที่กรุงเทพมหานครกลับมาในตัวเมืองเราฮะ ที่ผ่านมาเราเคยจัดสรรที่ดิน เราเคยวางกติกาให้เมืองเมืองนี้จัดสรรที่ดิน จัดสรรทรัพยากร ให้คนกรุงเทพได้อยู่ในเมืองเมืองนี้อย่างเป็นธรรมหรือเปล่า ผมต้องพูดเรื่องนี้ครับ มันอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่มันสำคัญมาก สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเขาเรียกว่า FAR bonus ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ floor area ratio เป็นเรื่องปกติครับที่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในทุนอสังหาริมทรัพย์ เวลาซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งใช่ไหมครับก็อยากจะขึ้นตึกสูงๆใช่ไหมให้มีพื้นที่อาคารพื้นที่ใช้สอยให้เยอะที่สุดใช่ไหม แต่กฎหมายเนี่ย นะฮะมันจะต้องควบคุมความสูงของอาคารใช่ป่ะ แต่คราวนี้ไอ้ FAR bonus คืออะไรครับคือ ถ้าเกิด คุณอยากจะขึ้นอาคารให้สูงพิเศษ คุณต้องคืนบางอย่างหรือจัดสรรที่ดินบางอย่างให้กับสังคมด้วย แต่ที่ผ่านมา กรุงเทพมหานครหรือเมืองเมืองนี้ไม่เคยใช้กลไกของ FAR bonus ให้เป็นประโยชน์ให้นายทุนอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างอาคารสำนักงานสูงๆสร้างคอนโดสูงๆแล้วขายแพงๆได้มีส่วนในการโอบรับและแก้ปัญหาเมืองเลย เราลองดูสิครับอาคารสำนักงานหลายแห่งย่านใจกลางเมือง หลายอาคารสำนักงานหลาย office building ไม่มีโรงอาหารให้พนักงานได้ซื้ออาหารกินในราคาถูกนะ แล้วคราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ พอคนอยู่กันเป็นจำนวนมากใช่ไหม เขาก็ต้องกินเขาก็ต้องใช้ชีวิตใช่ไหม เมื่อไหร่ที่มีความต้องการจะกินมีความต้องการจะซื้อมันก็เกิดผู้ขายใช่ไหม ผมไม่ได้บอกว่าหาบเล่แผงลอยนั้นทำถูกต้องทุกอย่าง แต่ผมกำลังจะบอกว่าปัญหาหาบเล่แผงลอย ถ้าเราคิดกันถึงก้นบึ้งของปัญหาจริงๆมันมาจากกติกาของเมืองที่ไม่เป็นธรรม เราไปดูสิงคโปร์สิครับ สิงคโปร์เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Hawker Center ครับ ที่มีศูนย์อาหารให้ประชาชนได้ซื้ออาหารกินในราคาถูกในราคาที่ย่อมเยา ยังครับ กลับมาถึงการพัฒนาเมืองที่ไม่เคยคำนึงถึงสิทธิการอยู่อาศัยของคน เราเห็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่เกิดขึ้นใจกลางเมือง แล้วก็เกิดปัญหาใช่ไหมครับว่า ร้านโชห่วยร้านชำเล็กๆการค้าการขายท้องถิ่นทยอยตายลงใช่ไหม เราเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่าทำไมกรุงเทพมหานครถึงพัฒนาแต่ระบบรางคิดถึงแต่รถไฟฟ้าจนเรากำลังจะมี รางยาวเป็นอันดับ3ของโลก ทำไมเราไม่พัฒนารถเมล์ที่มีคนใช้ประมาณ 700,000 ถึง 1 ล้านคนต่อวัน เราถามตัวเองกลับไหมว่าเฮ้ยหรือว่าเพราะว่าถ้าเราพัฒนารถเมล์แล้วนายทุนอสังหาที่ไปกว้านซื้อที่ดินเอาไว้ก่อนล่วงหน้ามันจะไม่ได้ประโยชน์จากราคาที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้นใช่ไหม และคราวนี้เรื่องรถเมล์มันไม่ใช่แค่เรื่อง บริการขนส่งสาธารณะนะครับ เส้นทางรถเมล์ที่ไม่ครอบคลุมรถเมล์ที่ไร้คุณภาพ เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ มันทำให้การพัฒนาย่านมันไม่เกิดขึ้น เศรษฐกิจที่ควรจะต้องโฟกัสไปที่การเดินทางสาธารณะมันไม่มีฮะเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครจำกัดไปที่ การขับรถยนต์ส่วนตัว และการใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักถูกไหม จึงไม่แปลกใจครับว่าเม็ดเงินในการบริโภคในการจับจ่ายใช้สอยทั้งหมดจึงถูกดูดไปที่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ที่มีที่จอดรถ ในขณะที่คนจนเมืองทำอะไรได้ฮะ ถ้าอยากจะค้าจะขายตลาดก็ซบเซานี่ยังไม่นับไซต์ก่อสร้างที่เป็นไซต์ก่อสร้าง7ชั่วโคตรที่ไม่เสร็จเสียที แล้วก็ฝุ่นเต็มไปหมดคุณขายก๋วยเตี๋ยวแล้วฝุ่นเกาะชามเต็มไปหมดคุณจะขายได้ยังไงคุณไปดูถนนที่รามคำแหงสิ ร้านรวงตามสองฝั่งฟากถนนทยอยเจ๊งและซบเซากันไปหมดนะ เศรษฐกิจที่ควรจะกระจายตัว จากเส้นทางบนเส้นทางรถเมล์ตามตึกแถวตามตลาดต่างๆไม่มีเม็ดเงินถูกดูดเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าเม็ดเงินถูกดูดเข้าไปที่ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ แล้วคนจนเมือง โอกาสที่จะลืมตาอ้าปากก็ไม่มีครับ อยากทำธุรกิจทำยังไงฮะ อยากเปิดร้านค้าร้านขายทำไงฮะหลายคนต้องไปเช่าที่ห้าง ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเช่าที่ห้างคุณจะไม่มีวันที่เป็นเสน่ห์ของย่านคุณจะเป็นให้ย้ายที่ไปที่อื่น แต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจบนเส้นทางรถเมล์ดีและเราไม่ละเลยที่จะพัฒนารถเมล์ที่มีคนใช้ 700,000 คนต่อวัน มันจะมีเศรษฐกิจตึกแถวครับ มันจะมีเศรษฐกิจตามตลาดครับและถ้าเกิดคุณมีฝีไม้ลายมือ เช่นถ้าคุณผมยกตัวอย่างที่เราเห็นกันชัดๆเราจะเจอข้าวขาหมูตรอกซุงใช่ไหมข้าวขาหมูตรอกไก่ใช่ไหม ข้าวขาหมูเซนหลุยใช่ไหม หลายคนบอกทำไมผมถึงพูดแต่ข้าวขาหมูเพราะผมนี่ชอบกินข้าวขาหมูมากยังมีข้าวหมูแดงสีมรกตอีกด้วยนะ ถูกไหมฮะร้านดังที่ศรีย่านอีกด้วยนะถูกไหมครับร้านดังที่ราชวัตรอีกด้วยนะถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลคุณไม่ทำเศรษฐกิจบนการสัญจรแบบรถเมล์หรือการสัญจรสาธารณะเม็ดเงินจะถูกดูดเข้าไปที่ห้างใหญ่อย่างเดียวและถ้าเกิดคุณจะตั้งตัวมันยากมากๆคุณได้แค่เป็นผู้เช่าและเป็นส่วนประกอบของห้างเท่านั้น กลับมาที่กลไกของ FAR bonus ปัจจุบันมีปัญหามากครับ นายทุนอสังหาริมทรัพย์พอซื้อที่ดินเกิดอะไรขึ้นครับก็กว้านซื้อที่ดินจากคนจนคนยากที่อยู่เดิม ไอ้คนอยู่เดิมทำยังไงครับชีวิตก็ยังต้องอยู่ในเมืองใช่ไหมพอถูกไล่ให้ไปอยู่นอกเมืองเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ต้องจ่ายค่ารถวันหนึ่ง100-200 บาท เงินก็หายากรายได้ก็น้อยอยู่แล้ว บางคนต้องไปเช่าบ้านต้องไปซื้อบ้านอยู่ฉลองกรุงอยู่ไกลแล้วก็จ่ายค่ารถวันละเป็นร้อยมาทำงานในเมือง มันต่างจากชีวิตในนิคมอุตสาหกรรมที่ดีอย่างมากใช่ไหมที่ทุกคนได้ทำงานใกล้บ้านใช่ไหม เพราะอะไรฮะเพราะกลไก FAR โบนัสไม่เคยรองรับตรงนี้เลย มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราต้องมาทบทวน FAR โบนัส ให้เป็นธรรมมากขึ้น ในทุนอสังหาริมทรัพย์คุณอยากจะสร้างคอนโดหรูสูงๆเพื่อขายในราคาแพงๆ คุณมีสิทธิ์สร้างสูงได้คุณสามารถสร้างห้องเยอะๆได้เพื่อขาย แต่คุณต้องแลกครับ กับพื้นที่ที่จัดสรรไว้สร้างอพาร์ตเมนต์หรือที่อยู่อาศัยในราคาที่ไม่แพงมากนักเพื่อให้คนทั่วไปที่อยู่ในเมืองสามารถซื้อได้ และนี่ไม่ใช่เป็นการสงเคราะห์อะไร เพราะคนทั้งหมดทั้งเมืองที่อยู่ในเมืองอยู่ในอาคารสำนักงานขนาดใหญ่อย่างเงี้ย อาคารสำนักงานที่สูงๆเหล่านี้ เขาก็เป็นคนที่มาทำงานให้กับคุณฮะและเขาก็ควรจะต้องมีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่ในเมือง ปัญหาในเมืองยังมีอีกเยอะแยะไปหมดถ้าเราแก้กติกาในเมืองที่เป็นธรรม คุณอยากจะสร้างอาคารสูงๆได้เพราะผมรู้ว่าที่ดินคุณแพง แต่คุณต้องแลกด้วยระบบในการหน่วงน้ำใช่ไหม ไม่ใช่ว่าน้ำที่ใช้ในตึกเนี่ยเต็มไปหมดแล้วคุณก็ drop น้ำทิ้งน้ำทั้งหมดผ่านท่อระบายน้ำสาธารณะใช่ไหมแล้วก็เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในสังคมใช่ไหมในชุมชนใช่ไหม คุณสามารถทำระบบบำบัดน้ำเสียบำบัดน้ำทิ้งก่อนปล่อยลงมาที่ท่อระบายน้ำสาธารณะได้ใช่ไหม ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้เราอนุญาตให้คุณขึ้นอาคารที่สูงเป็นพิเศษได้ นี่คือกลไกต่างๆรวมทั้งถ้าคุณอยากจะขึ้นอาคารสูงคุณอาจจะแลกกับพื้นที่สวนสาธารณะ พื้นที่สวนหย่อมหรือคุณอาจจะแลกกับโรงอาหารในราคาถูก หรืออาจจะมีพื้นที่สาธารณะที่ ให้คนเช่าทำการค้าการขายในราคาย่อมเยาก็ได้ ไม่อย่างนั้นนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครจะมีแต่อาคารสูงที่ให้นายทุนเอาไปปล่อยเช่าเพื่อทำกำไร แต่ไม่มีพื้นที่ที่จัดสรรให้คนได้มีชีวิตอยู่ในเมืองได้เลยแม้แต่ที่ซุกหัวนอนก็ยังไม่มี ซ้ำร้ายไปกว่านี้ ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากอะไร ไม่ใช่ว่า FAR เราไม่มี แต่ทุกวันนี้ FAR เราสูงเกินไปและจงใจทำให้สูงเกินไปทำให้อาคารสำนักงานที่สร้างสูงๆเนี่ยเขาสร้างได้สูง ตามใจเขาเรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ต้องขอ FAR bonus ให้สร้างสูง ในอัตราพิเศษ ผมคิดว่านี่คือหน้าที่ของผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ต้อง จัดการวางระเบียบของ FAR ใหม่ และถ้าเกิดนายทุนอสังหาริมทรัพย์ อยากจะสร้างอาคารสูงพิเศษ คุณต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อโอบรับปัญหาของสังคม คุณต้องเป็นกลไกที่คนตัวใหญ่ ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับสังคม ไม่ใช่ซ้ำเติมปัญหาของสังคมแบบที่เป็นอยู่ สุดท้ายเรื่องที่ผมพูดเกี่ยวกับ FAR bonus หลายเขตครับ มีการให้ FAR bonus คือให้ตึกนายทุนอสังหาสร้างตึกสูงเป็นกรณีพิเศษได้ และแลกกับเงื่อนไข พื้นที่สีเขียว พื้นที่สวนหย่อม เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากๆ ที่ปรากฏว่านายทุนอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นทำสวนหย่อมทำพื้นที่สีเขียวเพียงปี2ปี จากนั้นก็เอาพื้นที่สีเขียวที่อ้าง มาแลกกับการขึ้นอาคารสูงพิเศษ มาทำเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ ปล่อยเช่าปล่อยขาย โดยที่เขต ไม่คิดจะปรับหรือเรียกร้องให้ทำพื้นที่สีเขียวกลับมาเลย นี่จึงเป็นความกล้าหาญของผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ที่ต้องกล้าปรับหรือกล้าเรียกร้องให้อาคารสูงที่ได้สิทธิ์ในการสร้างอาคารสูงพิเศษต่างๆเหล่านั้น คืนพื้นที่สีเขียวตามที่คุณให้คำมั่นไว้กับประชาชน นี่แหละครับคือปัญหาของเมืองที่ไม่เป็นธรรม เมืองที่ไม่เคยวางกลไกให้คนตัวใหญ่ หรือผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่มีเม็ดเงินมหาศาล ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของเมืองหนำซ้ำกติกาที่ไม่เป็นธรรมกลับทำให้ผู้ประกอบการเหล่านั้น เอารัดเอาเปรียบโดยที่เขาก็อาจจะไม่ตั้งใจ และผลักภาระทั้งหมดให้กับเมือง คุณสร้างอาคารสูงๆไว้ขายเป็นสำนักงาน แต่คุณไม่เคยคิดที่จะเผื่อชั้นไหนเป็นโรงอาหาร ไม่เคยคิดจะเผื่อพื้นที่ตรงไหน ไว้ให้คนได้ทำการค้าการขาย และพอคนเขาค้าเขาขาย เป็นปัญหาหาบเร่แผงลอย คุณก็โทษทุกอย่างมาที่คน โดยที่คุณไม่เคยโทษไปที่โครงสร้างของกติกาเมืองที่ไม่เป็นธรรม ผมไม่ได้บอกว่าหาบเร่ถูกทุกอย่าง แต่ผมกำลังสะท้อนให้เราคิดว่าถ้ากติกามันเป็นธรรม เราจะมี hawker center มีที่ขายอาหารถูกแบบที่สิงคโปร์มี แต่พอกติกาไม่เป็นธรรมแล้วปล่อยให้นายทุนคนตัวใหญ่ผลักภาระทั้งหมดมาให้กับสังคม มันก็เลยเกิดปัญหาที่ทำให้ประชาชนทะเลาะกันเองแบบทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องกล้าหาญที่จะแก้กติกาเมือง เพื่อคืนเมืองที่เป็นธรรมให้กับคน ให้คนที่มีลมหายใจต้องออกนอกเมือง วันนี้ต้องพูดถึง right to the city หรือสิทธิในการอยู่ในเมืองเมืองนี้ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ